โอเช7โหลสวัสดีสวีดัตเพื่อนๆที่ไปซื้อปลาหมึกนอกโลกทุกคนทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมอีกแล้ว คนดีไม่มีตังค์นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมอนิเมะ7บาปกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ จะมารีวิวตัวละครตัวใหม่นะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้า10บัญญัติกาลานนั่นเองนะครับ แต่เราสุ่มครั้งก่อนนะครับ ผมสุ่มไม่ได้นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยไม่ได้เอาตัวละครนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับหรือว่ารีวิวเป็นอนิเมะนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูนะครับว่า skill ต่างๆของมันเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับทีมบ้างนะครับ เจ้าตัวการานตัวนี้นะครับ การานแห่งความจริงนะครับ10บัญญัติการานแห่งความจริงเนาะ ระดับของมันก็เป็นระดับ SSR นะครับ ตอนนี้ก็ ผมยังไม่ได้นะครับ สุ่มตอนนั้นผมสุ่มไปประมาณ 330 เพชรนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ อีกไม่นานนะครับ รอผมเก็บเพชรฟาร์มเพชรฟาร์มอะไรก่อนนะครับ ผมอาจจะเติมนะครับ เพราะว่าต้องสุ่มอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เนาะ นี่นะครับธาตุของมันก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับ ว่องไวนะครับ เผ่าพันธุ์เทพอสูรนะครับ เผ่าพันธุ์เทพอสูรเลยนะ เผ่าพันธุ์มันเนี่ย ระดับพลังต่อสู้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 3,780 นะครับ พลังโจมตี 560 พลังป้องกัน 350 นะครับ พลังชีวิต 7,000 นะครับ โอ้โห ก็ถือว่า เป็นตัวที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็จะมีอัตราเจาะเกราะ 30% นะครับ อัตราทนทาน 20% อัตราฟื้นฟูนะครับ 15% อัตรา critical 10% นะครับ damage critical 120% นะครับ ต้านทาน critical 20% นะครับ ป้องกัน critical 20% นะครับ อัตราฟื้นฟู 130% นะครับ อัตราดูดเลือด 0% นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู skill ของเจ้ากาลานนะครับ ว่ามี skill อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ของเจ้ากาลาน skill ที่1นะครับชื่อของมันนะครับ ฟันฉับเดียวนะครับ สร้าง damage 180% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1ราย เพิ่มพลัง damage ที่สร้างบวก 30% ต่อ1 effect buff ที่ตนเองมีนะครับ ระดับ 2 ดาวนะครับ สร้าง damage 270% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1ราย เพิ่มพลัง damage ที่สร้างบวก 30% ต่อ1 effect buff ที่ตนเองมี อันนี้นะครับก็จะเป็นระดับ 3 ดาวนะครับ ระดับ 3 ดาวนะครับ สร้าง damage 450% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1ราย เพิ่ม damage ที่สร้างบวก 30% ต่อ1เอฟเฟกที่ตนเองมี ส่วน skill ที่2นะครับ skill นะครับมีชื่อว่าฟันกระจุยกระจายนะครับโอ้โหชื่ออะไรจะเวอร์วังอลังการขนาดนี้นะครับ <laughs> skill นี้นะครับสร้าง damage 68% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดและเลือดไหลเป็นเวลา2 turn นะครับ เลือดไหลสร้าง damage เพิ่มเติม 80% ของปริมาณ damage ที่สร้างทุกครั้งที่จบ turn นะครับ2ดาวก็จะเพิ่ม damage ขึ้นมานะครับ 102% นะครับของพลังโจมตีแก่ศัตรู ทั้งหมดและเลือดไหลเป็นเวลา2 turn นะครับ สร้าง damage เพิ่มเติม 80% ของปริมาณ damage ที่สร้างทุกครั้งที่จบ turn นะครับ ระดับ3ดาวนะครับก็จะเพิ่มเป็น 170% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด และเลือดไหลเป็นเวลา2 turn 2 turn เหมือนกันเลยนะอันนี้นะครับ ก็สร้าง damage เพิ่มเติม 80% นะครับเหมือนกัน ก็ถือว่าโหดใช้ได้นะครับเลือดไหลด้วยแต่ตัวนี้นะครับผมคิดว่ามันมีตัวแก้ทางค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าคิงนะครับ คิง นะครับอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวที่จะแก้ทางเจ้าตัวนี้ได้นะครับ มันดู skill ulti นะครับของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับมีชื่อว่าคิริคอนโอเวอร์นะครับ เพิ่ม stack พื้นฐาน 50% เป็นเวลา3 turn นะครับและสร้าง damage 420% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายนะครับ skill ulti ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ น่าจะมีนะครับเอาไว้ใน ทีมนะครับ ก็ถ้าใครชอบตัวนี้ ผมบอกไว้เลยว่าเป็นตัวที่ ทุกคนต้องมีครับเป็นตัวที่ทุกคนต้องมีเนาะ มันยังไงล่ะมัน เป็นตัวที่ ตี damage critical นะครับที่ตี critical นะครับได้สูงมากๆเลยนะครับสำหรับสาย cri เนาะ สำหรับสาย cri ก็จะเป็นเจ้าตัว10บัญญัติกาลันนะครับ ตอนที่ผมสุ่มมันสุ่มไม่ได้นะครับมันสุ่มได้แต่ โกเทอร์นะครับคลิปที่แล้วผมเรียกเจ้าโกเทอร์ว่าอาเธอร์นะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ นี่นะ ผมสุ่มไปแล้วนะครับตั้ง330เพชรแต่ว่าไม่ได้นะพลาดจริงๆนะครับน้องๆ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม